แดงเพื่อนๆแดงเลยพี่น้องครับ ก็สวยงามเนาะพี่น้องครับ พี่น้อง ครับนี่บอกเลยว่าเต็มตาครับผม อืม โอ้ยบอกเลย นะ เจ็ดแดงก็ครับผม โอ้ย ไงดูโคตรอีกเนาะ เป็นข้าวไม่บันครับผม สองดอกครับผม โอ้ยตรงนี้พี่น้อง ครับ พี่น้องดอกงามครับ แดงก็คือ ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับหนุ่มอีสานบ้านเฮาและกะแม่นขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้กะพาพี่น้องขึ้นดอยสวยเด้อพี่น้องครับช่วงบ่ายเนาะแม่นขวัญครับ
ดอยสวยดอยสูงค่ะ
แม่นครับขึ้นดอยสูงมื้อนี้ครับแต่ว่าก็มาสวยครับ <laughs> ครับไปตอนนี้เห็นเราเด้อพี่น้องอะมาลุ้นนำกันครับผมมามาละเฮามื้อนี้แต่ที่แรกเลยครับผมมาคุณเอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยงามครับผมดอกใหญ่พี่น้อง เออเครื่อง <laughs>
โอ้ขาว
หาสีชมพูครับผม
ขาชมพู
มาแล้วพี่น้องมา ลุยลุยมาแม่น้องขวัญพุ่นครับจูมเพิ่นครับผม คุณจูมหนึ่งครั้งพุ่นแม่น้องขวัญ ขึ้นมากับมานเลยพี่น้องครับ สามจูมงามๆ
ความมันดอก
ไปเนี่ยแม่น้องขวัญไปขึ้นดอยพุ่นนะครับ จะเลยการลุ้นน้ำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับที่มานบ่ครับกับบรรยากาศช่วงครึ้มๆครับผมขนาดบ่ายแล้วก็ยังคือยังฝนตกอยู่พี่น้องครับ
จ้าค่ะ
ดอกนึงครับผม กำลังบาดเนาะพี่น้องครับได้บ่
โอ้ยค่ะ
หญ้าหัดเพิ่น ครับ มันเลียดหน่อยเดียว มาทางพี่ดอกนึงครับผม โอ้ช่วงนี้เห็ดบานเนาะพี่น้อง
โอ้
อ้าว
เป็นเขาคักหน่อย
กำลัง เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่สีงามเลยเนาะพี่น้องครับอ๋อก็ได้อยู่ครับผม เยอะ ครับอันนี้สวยจุ๊พี่น้องครับ ครับงามเลยพี่น้อง สีแดงจังครึ่ง อ๋ออีกดอกนึงครับผม ได้ป่ะพี่น้องกัน
ได้ค่ะ
อ๋อพอได้อยู่พี่น้อง โอ้ตัวหนามันออกขาวๆเนาะครับสีไม่ค่อยแดงปานใดพี่น้อง อีกดอกนึงครับพี่ โอ้ยดอกยังไงพี่น้อง งามๆเลย หลายดอกด้วยครับ
ต้นหลายดอก
อ่าเต็มตาเลยไม่ต้องควรกันไว้กัน <laughs> อืม สีไม่ค่อยสดปานใดเนาะครับ ตรงอ่ะเท่าๆนี่นะ
น้ำ น้ำขึ้นเป็นจังสีนี่
เนี่ย ครับอู้หลายดอก โอ้เท่าเรื่องคนเอาอยู่บ่ดอกนี่อ่ะเบิ่งดอกลาย
อืมปูน
อ๋อจูมนี่ ไม่เติบ สองดอกครับผม
สองจังไหน
ฮะสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกคนละพี่น้อง
หลายดอก
ครับผมโอ้แต่ว่าตรงนี้แดงดี สดใสครับผม มาพี่ อืมงามเลยไปเลยก่อน
นี่เป็นเถาเนาะ
น้ำเถา ดอกยังไงครับ สองดอกครับผมโอ้ยงามเลยพี่น้องโอ้จูมตัวนี้ สีแดงจริงครึ่ง <laughs> แดงหดขาพี่น้อง สองดอกก็งามครับผมโอ้ยแดงจริงครึ่งพี่น้อง อ๋อแดงจึงครึ่งเต็มดอยเลยพี่น้องมาเนี่ยอุ้ยกระจูงงามเนาะพี่น้องก่อน
จ้ะ
ครับผมนะ พี่น้อง
เออเอา
ครับ มูนี่บอกเลยว่าเต็มตาครับผม ครับผม ฝนจะตกได้บ่นี่เนาะแม่งว่า โอ้ยพี่น้องเลย ข้างหลังข้างหลังยับยับยับอีกสองดอก คุณครับ สีสันสวยงาม
โอ้ขาเพิ่น
ข้างหลังอีกดอกนึง งามครับ สีสันสวยงามครับผม ตอนนี้ได้บอสเป็นของขวัญข้าง
ก็ได้
อ่ะ เอาแล้วพี่น้องเอาอีกสองดอกข้างหลังดีครับผม ได้บอ เอา โอ้ยงามๆพี่น้อง บานเพอเลย ทางเลือบหินครับผม โอ้ยเอาแล้วพี่น้องคุณฟ้า เอาได้จักดอกบ่
โอ้เขาก็เผาหมดเนาะ
เอาดอกนี้น่าที่ได้ยี่ดอก อือดอกนี้นะ บาน ไม่มีแต่ดอกใหญ่ครับบานที่อยู่ บ่ได้เอาดอกนี้ได้บ่นี่
เฒ่า เฒ่าคักเสียแน่
นี่นะ พี่น้องโอ
อืมบ่ดอก้นี่อันนี้เอาได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ครับ คุณนะอืด อืมครับ เจอฝนแห่งตะแดงพี่น้อง ครับ ฝนกำลังแห้งพี่น้องอือฮึ อีกสองดอกครับผมโอ้ฝนตกแห้งพี่น้อง ครับ น้ำเฮ็ดถือน้ำดอกงามครับ อย่างยังคือ พี่น้อง อืม โอ้สดครับ ฝนตกบอกแห้งพี่น้องคุณครับ ปลา อืม ครับ อวบเลย อีกดอกหนึ่งทั้งที่ครับ สองดอกครับผม ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ ดอกนั้นได้บ่แมงวัน ใหญ่ไหม ใหญ่ยากแก่ นะ
อืมกล้วยออก
น้องเลยอ้าว สองดอกทั้งที่ครับผมโอ้ ครับ นี่ งามครับ เอา
อ๋อ
อ้าวพี่น้องเลย
ล้างมือก่อน
มานะ เห็ดแดงก็หยักกับผม อ้าว ไงก็คนอีกพี่น้อง นี่ครับดอกนึง ครับฝนตกก็ไม่หวั่นครับผม ย้อนเห็ดดอกงามพี่น้องล่อตาล่อใจก็ปวดครับอดใจไม่ได้ ฝนตกก็ลุย ครับมื้อนี้ มาครับโอ้ยถือน้ำแห้งสดพี่น้อง ครับแห้งแดง ดูนะอืด ตรงน้ำก็ได้พี่น้องดอกใจครับ ดอกนึงครับผม ฝนก็ตกนะแม่น้องฟัน
ค่ะ
จูงงามๆพี่น้อง กำลังสิบาน ยังได้น้ำแห้งสด ตอนนี้ทั้งล่างมัน จูงหน่อยผม ดอกนึงครับผม อู้ขากันยัง ดอกครับผม ถึกน้ำเลยกด อีกจุ่มหนึ่งครับพี่ ตอนนี้เก็บใส่ตาที่สองเลยพี่น้องครับตาแหลกเต็มมากอกพี่น้องคุณตาบอกใหญ่หนึ่งยังเต็มเนาะพี่น้องก่อนคุณครับมาถอยมาทั้งพี่พี่น้องก่อน
จ้ะ อันไหนก็เต็ม จ้ะ
อีกหลายดอก อืม ถ้าดอกใหญ่ๆพี่น้องอวบเลย
ก็ล่ะ
ตัวหนึ่งทั้งนี้ตัวไปทางไหนล่ะ
อ๋อ
เหลือเพียงเดียว ขาแบบนี้ นี่จุ่มๆงามๆมาก ดอกจูมครับผม หาพี่ครับผมเดี๋ยว สองจูม นะครับโอ้แดงจังคือ สองดอกทั้งนี้ครับ สีจางๆเนาะมันก่อน
เอา
เอาของมันกับ
มันแสบหม
เนี่ย ครับโอ้ แบบนี้เอาตัวนึงครับพี่ โอ้อันนี้จูมอยู่นี่ เอาเอาขึ้นเป็นสันแมงก่อน
โอ้ เหยียบเลย
เฮ้ย น้องพี่น้องโอ้ออกจากกันเอาแมงก่อน เอาอีกสองดอกทั้งพี่ครับผม
หัว
ใหญ่บ่
เหยียบไปเหยียบมา
ดอกนึงครับผมฝนกำลังเศร้าเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับ
โอ้ตาย
โอ้ <laughs> หมื่นละพี่น้อง ถึงน้ำแห้งแตงแห้งสด
ดอกเพิ่นคือเป็นแบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวยังแห้งบุญ ผมว่าจะเอาอยู่นี่ได้พี่น้องครับหมู่หนึ่งเต็มตาเนาะแม่น้องขวัญครับกำลังขึ้นอีก เห็นหลายดอกนะ ครับตอนนี้ก็ลงจากดอยแล้วเด้อพี่น้องครับครับบรรยากาศกับฝนตกลิ้นพี่น้องครับตอนนี้ครับยังบ่ทันเช้าอยู่เนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับกำลังหนาวพี่น้องครับครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้องครับก็เตรียมตาให้เราครับมื้อนี้คือมาสองกับตาเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ตาที่สองมาเต็มดอกพี่น้องครับ
นี่ก็ตายไงอยู่เด้
เนี่ยแต่ว่าตานี่ใหญ่ครับพี่น้องเต็มบกอกเลยพูดครับมาเบิ่งผลงานกันใกล้ๆครับผม ครับคุณพี่น้องอุ้ยครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะแม่นางขวัญลงครับพี่น้องโอ้ยบ่หน่อยเด้อครับนี่พุ่นน่ะตาบ่ใหญ่เด้อนี่พุ่นเบิ่งดอกนี่ครับเต็มจอเลยทางนี้
จ้า ถึกฝน
<laughs> ครับฝนกระหำพี่น้อง ครับตานี่กับบ่หลายครับกำลังเคืองเนาะครับบรรยากาศก็มันครึ้มพี่น้องครับอากาศก็เริ่มหนาวเนาะฝนตกพี่น้อง
บ่าวลงดอยอย่างเงี้ย
ครับ แม่นครับปฏิภาณพี่น้องกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
ถ้าฝนตกมาแห้งก็สิลงดอยบ่ได้เนาะ
แม่นครับครับ มาการไล่ถือใจกับแชร์พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องครับที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับบอกกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกลับบ้านนำกันพี่น้องมัน